วิธีการแรกนะครับเอาวิธีหาไฟบวกนะจากตัวรถ เส้นสีดำ แถบส้มนะครับอ่ามาต่อ ทำเป็นปลั๊กต่อเข้าอย่างนี้นะ แล้วก็เอาใส่คืนที่เดิม ใส่คืนที่เดิม เป็นอย่างนี้นะเก็บงานได้เรียบร้อย
โอเค
ครับก็เอาไฟสีแดงที่เราต่อมาจากตัวขั้ว ขั้วไฟนะครับมาต่อ จากด้วยกันนะครับรีเลย์สองตัวนะ เอาสายมารวมกัน ก็เอาสายสีแดงนะครับ จากไฟเลี้ยวซ้ายและขวานะ นะครับ ต่อรวมกันเลย นี่นะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะ อ่าทั้งหมดมีสี่เส้นนะครับสีแดงสี่เส้น มาต่อเข้าไฟบวกนะครับ
ต่อฮะ
มาต่อไฟเลี้ยวข้างซ้ายเอ๊ะข้างขวานะครับผม เส้นสีฟ้านะครับ ต่อเข้าขั้วสีฟ้านะครับ เส้นดำนะครับ เส้นดำรีเลย์กับเส้นดำไฟเลี้ยวนะครับมาต่อเข้าด้วยกันเลยนะ เข้าสีเขียวนะครับ โอเคข้างข้างขวาจบแล้วเอามาข้างซ้ายต่อ ข้างซ้ายก็ทำเหมือนกันเลยครับ เอาสายสีฟ้า ต่อเข้าเส้นสีส้มนะครับ เส้นสีดำก็เหมือนกันนะครับเอาเส้นไฟเลี้ยวกับ กับรีเลย์มาต่อเข้าด้วยกันนะ โอเค ต่อ เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย มามา
โอเค ร้อยครับ
นี่ก็มาดูนี้นะครับ นี่นะครับ
โอเค